ในโลกที่ควรปิดตายด้วยลูกกรงและกุญแจเหล็ก กลับมีประตูอีกบานครับที่เปิดด้วยเงิน เงินจำนวนมหาศาลที่เปลี่ยนให้คุกได้กลายเป็นคอนโดซีวิวและคอนโดลับ เปลี่ยนนักโทษให้เป็นเจ้าชายในความมืดและเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ให้เป็นเพียงเงาที่ยอมก้มหัวให้เสียงกระซิบของซองเงินสีเทา และนี่คือเรื่องราวของสมเด็จตำแหน่งลับใต้แสงไฟสลัวของเรือนจำในประเทศไทย ฟังไม่ผิดครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในเรือนจำของเมืองไทย คนที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแค่ใช้แบงค์พันก็เปิดประตูได้ทุกบานอยากกินอะไรก็ได้กิน อยากอยู่สบายแค่ไหนก็ได้อยู่ครับรวมไปถึงอยากสั่งให้ใครมาเป็นลูกน้องก็จะมีลูกน้องมารอคุกเข่าอยู่ปลายเตียง และนี่คือเรื่องราวของสมเด็จนะครับที่เป็นสมเด็จ จากตำแหน่งที่ถูกพูดถึงภายในคุกคนที่มีอำนาจมากที่สุดคนที่สวมใส่ชุดลายเดียวกันกับคนคุกคนอื่นๆคนที่มีอาณาจักรใหญ่อยู่ไกลถึงกัมพูชาผู้ชายที่เคยสั่นวงการคอลเซ็นเตอร์ทั้งเอเชีย แล้วก็เป็นผู้ชายที่สามารถอัดคลิปออกจากเรือนจำในประเทศไทยได้ราวกับเรือนจำแห่งนี้เป็นสตูดิโอส่วนตัว และเรื่องราวเหล่านี้ก็ถูกเปิดเผยสู่สาธารณชนและก็สู่สายตาชาวโลกครับ เขาคนนี้มีนามในเงามืดว่าเสือขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับเสือเป็นเหมือนเสือตัวหนึ่งที่หลุดเข้ามาอยู่ในกรงของประเทศไทย แน่นอนครับเสือไม่ได้มาจากเมืองไทยอย่างที่ผมบอกเขาเป็นชายที่มีอาณาจักรใหญ่อยู่ไกลถึงกัมพูชาและเป็นผู้ที่ครอบครองและคร่ำหวอดวงการคอลเซ็นเตอร์มาอย่างยาวนาน เขาคนนี้ได้สั่งการให้กับผู้คุมตัวจริงได้กลายเป็นแค่เพียงตัวประกอบเท่านั้นอาหารที่เขากินไม่ใช่แกงในคุกแต่เป็นแซลมอนตัวโต เขาไม่ใช่ผู้ต้องขังครับแต่เขาคือหัวหน้าแดนที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งเขาไม่จำเป็นต้องนับยอดเหมือนคนอื่นไม่ต้องตัดผมไม่ต้องเคารพเพลงชาติและแค่ยิ้มก็มีคนนำซิก้าราคาเป็นหมื่นมาจุดให้และถ้าคุณคิดว่าเรื่องที่ผมพูดไปแค่นี้มันเกินพอแล้วจะบอกว่ามันยังไม่ถึงครึ่งนะครับเพราะในเช้าวันอาทิตย์วันธรรมดาธรรมดา ห้องใต้บันไดในตึกสำนักงานเรือนจำแห่งหนึ่ง กลับกลายเป็นห้องสวีทลับ ที่นางแบบชาวจีนวัย 20 ต้นๆ ถูกส่งเข้ามาเหมือนบริการ Delivery พร้อมกับถุงยาง กางเกงในสำรอง และเส้นทางผ่านโต๊ะของผบ.เรือนจำ โต๊ะที่ไม่เคยว่างโดยบังเอิญครับ นี่คือระบบที่ถูกย้อมด้วยเงินจนเปลี่ยนสี นี่คือคุกไทยที่ถูกยึดครองโดยเจ้าแห่งซองเทา และนี่คือปมที่กำลังจะกัดกินศักดิ์ศรีขององค์กรจากข้างใน และนี่คือโลกที่คนข้างนอกไม่เคยเห็นมาก่อน และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในเรือนจำไทย จนถึงวันที่ปฏิบัติการบุกจู่โจมฉีกผ้าม่านออกมา และแน่นอนครับวันนี้เราจะพาทุกท่านลงไปในกรงลับแห่งนี้ กรงที่เรียกว่าเป็นสวรรค์ของคนบางคน และเป็นนรกเงียบๆของใครอีกหลายร้อยชีวิต และนี่คือไขปมผ่านเลนตอนที่มีชื่อว่า สมเด็จเหนือสมเด็จ เมื่อคุกไทยกลายเป็นสวรรค์ของจีนเทา เรื่องจริงที่แรงจนแทบไม่ได้อยู่ในบทละครเลยครับ
ครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมต้องเรียนว่าผมมารับราชการเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ย วันที่1ตุลาคมนะฮะ และจากนั้นประมาณอีก1เดือนต่อมาเนี่ยผมก็ได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติที่ไม่ชอบนะของเจ้าหน้าที่ในเรือนจำนี้โดยเฉพาะ กลุ่มผู้บริหารเรือนจำนะฮะ จากนั้นผมก็ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดท่านรัฐมนตรีนะฮะ ท่านปลัดก็ยังกำชับเลยว่าต้องให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจน นะฮะก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่เราได้มาเนี่ยเป็นแค่เพียงการข่าว นะฮะ